สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Rainy Inspire19 นะคะ แล้ววันนี้เราก็มาเจอกันนะคะกับการเปิดไพ่ของชาวนักษัตรทั้ง 12 ราศีนะคะ ของเดือนธันวาคมนะคะ มาดูกันซิว่าช่วงเดือนธันวาคมนะคะ ดวงสุดท้าย เดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นเดือน เป็นการเปิดไพ่ประจำเดือนนะคะธันวาคมค่ะ วันนี้เราเริ่มกันที่ราศีธนูนะคะ ธนูมาก่อนเพื่อนเลย เรามาดูกันนะคะว่าการงาน การเรียน การเงิน แล้วก็ความรักประจำเดือนธันวาคมนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ดูได้นะคะทั้งลัคนา ดาวจันทร์ ดาวศุกร์นะคะ ดูได้ทั้งศาสตร์ตะวันตกแล้วก็โหราศาสตร์ไทยรวมไปถึงศาสตร์ความเชื่อส่วนบุคคลของคุณด้วยนะคะว่าคุณนั้นนะคะมีดวงสัมพันธ์กับชาวไหนราศีไหนกลุ่มไหนก็มาดูตามที่ทุกคนนะคะมีนะจิตเขาเรียกอะไรดีมีบุญสัมพันธ์มีจิตเกี่ยวข้องผูกพันกันนะดังนั้นเลนจะไม่ยึดว่าเป็นชาวราศีอะไรลัคนาอะไรนะคะเอาเป็นว่าดูได้ทั้งราศีและลัคนาใครที่เป็นชาวธนูนะจ๊ะมากองรวมกันตรงนี้ได้เลยและที่สำคัญนะคะฝากทุกท่านด้วยอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์นะคะแล้วก็มีคำถามอะไรนะคะที่อยากจะถามไพ่นะคะให้เลนเปิดไพ่ให้ก็คอมเมนต์คำถามมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้มาเปิดดูในส่วนของ การงานกันก่อนแล้วกันนะคะของชาวธนูมาดูซิว่าการงานของธนูจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราจะเปิด5ใบนะคะใบที่1นะคะ Princess of Swords นะคะดาบมาเลยอ๋อ King of Cups นะคะ โอ้ยยุงกัด ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ใบที่3โอ้โห สี่เหรียญ Four of Pentacles มานะคะ แล้วก็ The Star ไพ่ใบที่5ค่ะ The Empress โอเคการงานนะคะของชาวธนูในช่วงนี้นะคะ ด้านล่างเป็น ปึ๊บ Princess of Cups โอเค วางไพ่แบบนี้เห็นได้ชัดขึ้นเนาะ และสำหรับในส่วนของการงานชาวธนูค่ะคุณมี ไพ่ตัวบุคคลขึ้นหมดทั้ง6ใบเลย แสดงว่าการงานที่คุณทำจะต้องเป็นการติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับคนแน่ๆเลยนะคะตอนแรกเนี่ยพอเปิดมาทีละใบเนี่ยเลยเข้าใจว่าโอเคเป็นงานที่จะต้องแบบต่อสู้ดิ้นรนนะคะเป็นงานที่จะต้องมีการตัดสินใจเด็ดเดี่ยวแล้วก็เป็นงานที่คุณสามารถทำได้ในพื้นที่ของตัวคุณเองด้วยแล้วมันก็ทำให้คุณกลับกลายเป็นดาวเด่น เป็นดาวเด่นด้วยนะคะ แล้วก็ งานที่เกี่ยวข้องกับบุคคลมากหน้าหลายตานะคะโอเคอาจจะเป็น งานสื่อออนไลน์ งาน ค้าขายงานประชุมสัมมนางานที่จะต้องพบเจอกับผู้คนเยอะๆนะคะ ซึ่งตอนนี้ เราไม่สามารถแบบว่าชี้ชัดได้แล้วว่าแต่ละคนเป็นแบบบุคลิกลักษณะนิสัยเป็นยังไง เนื่องจากว่านะคะ งานของคุณนั้นมันขึ้นอยู่กับคนทั้งหมดเลย ดังนั้นเนี่ยตัวคุณเองจะต้องมีจิตวิทยาในการทำงานร่วมกับคนนะคะ ให้มากขึ้นด้วย เลนเคยได้คำสอนนี้มา เขาบอกว่าเวลาที่เราทำงานแล้วมีงาน2อย่างมาให้เราเลือกนะคะ งานหนึ่งคืองานที่เราต้องทำกับคน กับงานที่จะต้องทำกับกระดาษ เขาบอกว่าถ้าเราจะต้องเลือกให้เลือกทำงานที่คุณจะต้องทำกับคนให้เสร็จก่อน แล้วค่อยมาทำงานที่มันเป็นกระดาษให้เสร็จทีหลัง เพราะว่าคนนะคะหน้างอได้แต่กระดาษหน้างอไม่เป็นนะคะ อันนี้ก็เป็นคำสอนที่เลนได้มา อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ไพ่ของคุณเป็นไพ่ที่จะต้อง เจอผู้คนมากหน้าหลายตาหลากหลายลักษณะนิสัยนี่คือสิ่งที่เลนเห็นแล้วก็สัมผัสได้นะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าการงานของคุณในช่วงนี้ค่ะ งานที่พบปะกับผู้คน งานที่เกี่ยวข้องกับผู้คน การติดต่อสื่อสาร การพูด การวางแผน การมีความคิดริเริ่มในขณะเดียวกันก็จะต้องมีการตัดสินใจที่ค่อนข้างเด็ดขาดด้วยนะคะ คุณจะพบเจอคนมากหน้าหลายตาทั้งคนที่มีจิตใจดี คนที่มีอีโก้สูง คนที่เห็นแก่ตัว คนที่มีความคิดสร้างสรรค์ คุณจะเจอบุคคลประเภทนี้นะคะ ครบถ้วนกระบวนความในช่วงเดือนนี้ แล้วถ้าตัวคุณล่ะ ตัวคุณอยู่ตรงไหนในใบนี้ ตัวคุณคือคนที่จะต้องเป็น connection ในการรวบรวมคนเหล่านี้เข้ามาด้วยกัน แล้วก็ทำให้มันเกิดประโยชน์ได้ นั่นคือสิ่งที่เรนคิดว่าคุณอาจจะต้องทำงานอะไรก็แล้วแต่ที่อาจจะต้องเป็นฝ่ายประสานงานการติดต่อที่จะทำให้ทุกๆอย่างกลับมารวมกัน เพื่อที่จะเป็นงานที่สำเร็จได้ ถามว่าคุณทำได้ไหมคุณทำได้นะคะ แล้วคุณก็จะเป็นดาวเด่นด้วยไพ่ The Star นะคะ นั่นหมายถึงว่าไพ่ที่มันเป็นดาวเด่นในวงสังคมของคุณ ในวงหน้าที่การงานของคุณนั้นๆนะคะ และด้วยความที่ว่าคุณสามารถ มีการตัดสินใจที่อย่างเด็ดเดี่ยว มีความคิดสร้างสรรค์มีจิตใจอบอ้อมอารี มีพื้นที่ของตัวเองนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ เป็นปัจเจกบุคคลนิดนึงนะคะ คุณสามารถใช้พื้นที่ของตัวเองนะคะ ในการหยิบจับสร้างสรรค์งานนั้นได้ โดยที่คุณเป็นดาวเด่น เพราะฉะนั้นมันมีไม่กี่งานที่งานที่คุณทำคนเดียวทำในพื้นที่ส่วนตัวแล้วมันจะทำให้คุณเป็นดาวเด่น หรือว่าทำให้ทุกๆคนรู้จักหรือเห็นได้นะคะ ก็อย่างที่บอกคือนอกจากงานออนไลน์หรืองานอะไรก็แล้วแต่ที่ตัวคุณเองจะต้องเป็นสื่อกลางในการกระจายข้อมูลนั้นๆนะคะโอเค หลังจากนั้นแล้วเนี่ยหลังจากที่ ค่อยๆหยิบจับผ่านผู้คนมาเรื่อยๆแล้วก็ปรากฏว่ามันก็สามารถทำให้คุณเติบโตได้ด้วยนะคะ เป็นงานที่สามารถเติบโตได้ด้วย ขยับขยายได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะสร้างความอุดมสมบูรณ์มาให้กับคุณด้วยนะคะ ใครที่มีแผนอะไรไว้นะคะ ตอนนี้เริ่มลงมือทำแผนนั้นของคุณได้แล้วนะคะ เพราะว่า นอกจากที่มันจะ เจริญเติบโตต่อยอดได้แล้วเนี่ยมันก็จะยังมีเห็นไหมคะไพ่ใบนี้จะยังมีการ เขาเรียกอะไรดีล่ะขยับขยายเพิ่มเติมไปได้อีกนะคะเป็นความอุดมสมบูรณ์ซ้อนความอุดมสมบูรณ์นะคะโดยที่ไพ่จิตใจไพ่เพื่อนร่วมงานของคุณนะคะก็อย่างที่บอกคุณมีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองพอสมควรดูสิมีแต่ไพ่บุคคลนะคะคุณมีพื้นที่ของตัวเองเนี่ยพอสมควรดังนั้นเนี่ยคุณทำอะไรก็ได้หมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะถามว่า พื้นที่ที่แบบ ตรงไหนที่มันแบบเรียกโชคเรียกลาภให้กับคุณเนี่ย อะไรที่เกี่ยวกับน้ำใกล้น้ำที่ทำงานใกล้น้ำหรือตัวคุณใกล้น้ำหรืออยากหยิบอยากจับอะไรสมมุติว่าจะถ่ายคลิปหรือจะพาลูกค้าไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไง บริเวณที่เกี่ยวข้องกับน้ำนะคะจะช่วยให้คุณนะคะประสบความสำเร็จหรือว่าถ้ารู้สึกเครียดหรือว่าอยากจะ คิด create งานหรืออยากได้ความคิดดีๆลองเอาตัวเองไปนั่งอยู่ริมน้ำแม่น้ำสวยๆทะเลอะไรอย่างนี้นะคะก็สามารถช่วยได้นะคะ ธาตุที่แสดงออกชัดเจนมากที่เรียนเห็นเลยก็คือน้ำธาตุน้ำนะคะ มีชาวธาตุน้ำแล้วก็มีชาวธาตุ น้ำแหละน้ำมาเยอะมากดินก็มาน้อยไฟก็มาน้อยนะคะเรียกว่าชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำมีอะไรบ้างก็สามารถไปเปิดหาได้เลยนะ ในส่วนของการเรียนค่ะ มาดูกัน สาเหตุที่เปิดการเรียนเนื่องจากว่าโอเคพอดีว่ามี ผู้ที่เข้ามาชมนะคะเป็นน้องๆนักเรียนนักศึกษาด้วยเหมือนกันนะเดี๋ยวเราก็จะเปิดในส่วนของการเรียนให้นะจ๊ะขอดูการเรียนของชาวธนูหน่อยนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างน้องๆที่กำลังจะเรียนหนังสือนะจ๊ะ โอเคมีการทบทวนนะคะความรู้เก่าๆนะคะ นะคะอยู่นิ่งๆ <laughs> อาจจะเป็นไปได้ว่า ไม่ได้ออกไปเรียนใช่ไหมช่วงนี้เรียนออนไลน์แต่ว่าก็ใกล้จะกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะคะโอเค Judgment สำหรับนะคะน้องๆที่ยังอยู่ในช่วงการเรียนการศึกษาในการทำรายงานนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่จะต้องนำเอาความรู้เก่าๆนะคะกลับมาทบทวนนะคะเห็นไหมอยู่นิ่งๆนะคะอยู่นิ่งๆในที่นี้หมายถึงว่าไม่ใช่อุปสรรคอะไรแต่หมายถึงว่าให้ตั้งใจนะคะตั้งใจนำเอาความรู้เก่าๆที่ได้ร่ำเรียนมานะคะเขาเรียกว่าทบทวนใช่ไหมทบทวนบทเรียนนะคะอาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่ค่อยได้ไปเรียนบทเรียนใหม่ๆอะไรกับเพื่อนนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นช่วงที่จะต้องนำเอา หนังสือหนังหานะคะเอามาอ่านเอามาทบทวนนะเน้นในเรื่องการอ่านการทบทวนบทเรียนที่ผ่านมานะคะให้เยอะๆนะคะต้องมีสมาธิกับสิ่งนั้นนะแล้วก็ตั้งใจด้วยนะคะแล้วก็จะทำให้ประสบความสำเร็จนะคะไพ่ The Lover นะคะไม่ได้หมายความว่าจะมีแฟนหรือจะอะไรนะคะแต่ เรกับมองว่าน่าจะเป็นในส่วนของการจับคู่มากกว่านะคะก็คือเนี่ยอ่านหนังสือจับคู่กันนะคะหา buddy นะคะช่วยกันทบทวนบทเรียนนะคะสิ่งที่เรียนมาแล้วแล้วก็ คิดนอกกรอบนะคะในตัวของ The Fool อันนี้หมายถึงก็คือให้ทุกคนนะคะเวลาเราจับคู่กันเรียนหนังสือปุ๊บก็มาจับคู่กันเรียนกันทำยังไงให้มันสำเร็จแล้วก็ต้องมีการคิดนอกกรอบนะคะบางทีเราอ่านแค่ในหนังสือเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่า มันเหมือนกับการท่องจำอ่ะมันเป็นการท่องจำวิธีการจำนะคะทำให้เราเข้าใจแล้วเราจะจำได้นานที่สุดนะคะถ้าเราใช้คำว่าท่องจำเนี่ยเราจะได้แค่จำแป๊บๆเท่านั้นเองพอระยะเวลาผ่านไปเราก็จะลืมแต่ถ้าเราทำความเข้าใจนะคะเราจะสามารถเข้าใจสิ่งนั้นได้ตลอดชีวิตแล้วก็นำไปใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ท้ายไพ่นะคะท้ายสำรับนะคะเป็นไพ่ The Judgment นะคะก็หมายถึงว่านะคะที่ผ่านมานะคะตั้งใจศึกษาเล่าเรียนอ่านหนังสือไหมถ้าตั้งใจมานะคะสิ่งนั้นก็ไม่ต้องกลัวนะคะการเรียนนะคะจะเป็นไปได้ด้วยดีแน่นอนแต่ถ้าสมมุติว่าใครที่มีความรู้สึกว่าช่วงออนไลน์เหมือนกับเรายังไม่คลิกเรายังไม่ทันมันทำให้ความขยันขันแข็งของเราเนี่ยหายไปดังนั้นก็แก้ไขนะคะให้รีบแก้ไขเห็นไหมมีไพ่ใบนี้ที่บอกมาว่าให้ทบทวนบทเรียนเก่าๆนะคะทำให้ได้ทำแล้วจะทำให้ประสบความสำเร็จด้วยแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราไม่ชินหรือเราไม่ถนัดนะคะให้หาคู่หูนะคะหา buddy นะคะ คนที่จะมาช่วยติวนะคะไปหาเพื่อนที่เพื่อนมีความรู้สึกว่าเพื่อนถนัดด้านนี้ด้านนั้นบอกเพื่อนว่าแนะนำหน่อยทบทวนให้เราหน่อยได้ไหมตรงนี้จะเป็นส่วนช่วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะมีงานมีการหรือว่ามีอะไรที่จะต้องทำส่งครูเป็นโครงการเป็น report นะคะคิดนอกกรอบนะคะคิดอะไรใหม่ๆนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่อาจจะทำอะไรได้ไม่เยอะเห็นไหมเป็นช่วงนิ่งๆอาจจะเป็นว่าไม่ค่อยได้ออกไป ยังไม่ได้เข้าไปเรียนด้วยสถานศึกษาช่วงนี้นะคะอาจจะปิดตามสถานการณ์โควิดนะคะก็เลยทำให้ทำอะไรไม่ได้นอกจากการเรียนที่บ้านนะคะอ่านหนังสือใช้ความคิดเยอะๆนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าถ้าเราตั้งใจเรียนนะคะมันก็จะประสบความสำเร็จแน่นอนแต่ถ้าไม่ตั้งใจเรียนนะคะ The Judgment เป็นไพ่แห่งผลของการกระทำทำสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นเพราะฉะนั้นตั้งใจนะคะเด็กๆคนไหนที่กำลังเรียนหนังสือนะจ๊ะอย่าลืมนะถ้าสมมติว่ามันเครียดมาหาทำอะไรไม่ได้เงี้ยค่ะปรึกษาคุณครูคุณพ่อคุณแม่หรือว่าปรึกษาผู้ใหญ่ท่านใดก็ได้นะคะที่นะหนูมีความรู้สึกว่า ผู้ใหญ่ท่านนั้นเขามีความชำนาญนะคะเรื่องนี้ไปขอความรู้นะคะผู้ใหญ่จะได้ให้ความรู้แน่นอนนะไม่ต้องกังวล ถ้าขยันจะผ่านไปได้นะคะสำหรับนักเรียน อ่ะ การงานไปแล้วการเรียนไปแล้วมาดูการเงินกันบ้างค่ะการเงินของชาวธนูจะเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะ5เหรียญค่ะที่ผ่านมา ดูแบบว่าขาดขาดใช่ไหมอ่ะขยับมาหน่อย Emperor นะคะมันดูฝืดมันดูเคืองเหลือเกินนะรู้สึกหยิบจับแบกรับอะไรมาเยอะมากมายนะโอเคค่ะ แล้วก็ไพ่ท้ายสำหรับเป็น The Star โอเคการเงินของคุณนะคะที่ผ่านมานะคะในส่วนของไพ่5เหรียญนะ มันเป็นส่วนของการแบบรู้สึกไม่พอใช้ขาดมือขัดข้องนะคะแล้วก็ในส่วนของ10ไม้เท้านะคะ จะเป็นในส่วนของการแบกรับภาระนะคะอาจจะมีภาระหนี้สินการเงินที่แบบว่าค่อนข้างแบบ เหนื่อยอะเหนื่อยหนักเยอะแยะมากมายก่ายกองนะคะ Five of Pentacles แล้วก็ Ten of Wands นะคะในส่วนของ The Emperor ค่ะจะเป็นอาจจะเป็นการเงินการงานที่เกี่ยวข้องกับ เงินตกเบิกไหมเงินราชการไหมเงินที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับทางกฎหมายไหมนะคะในกรณีนี้ถ้าท่านใดนะคะมีคดีความหรือว่ามีคดีฟ้องร้องอะไรทางแพ่งนะคะทางพาณิชย์นะคะก็มีโอกาสที่จะชนะสูงนะคะหรือไม่ก็หน้าที่การงานการเงินของคุณนะคะท่านใดที่มีความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยนะคะหรืออาจจะมีเจ้านายนะคะที่ค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่หน่อยดุหน่อยนะคะมีอีโก้สูงแล้วก็มีอาวุโสกว่านะคะ ไม่ต้องหนีนะคะไม่ต้องหนีเข้าหาได้เลยนะคะเข้าหาขอความนอบน้อมช่วยเหลือนะคะท่านจะเป็นคนชี้นำความสำเร็จมาให้คุณนะคะสำเร็จแน่นอน แต่ทีนี้เนี่ยเมื่อสำเร็จแล้วเนี่ย พอไพ่ตัว5เหรียญเนี่ย Five of Cups มันมาอยู่ตรงนี้เล่นกับมีความรู้สึกว่าการที่คุณจะได้อะไรมาค่ะ มันต้องเสียอะไรไปอะนะ มันเป็นการได้อย่างเสียอย่างแต่โดยเลเวลของไพ่แล้วอะเรนว่าจากตอนแรกที่มันดูหยิบจับขัดเคืองอะค่ะนะตัว5เหรียญกับตัว10ไม้เท้านะคะที่มันเป็น เหมือนความไม่มีเหมือนความขาดแคลนอะไรอย่างเงี้ยพอมันเป็นตัว5ถ้วยอะเรนกลับมีความรู้สึกว่ามันก็แย่แหละแต่ว่า มันแย่แบบนี้มันดีกว่าแย่แบบนี้ไงคะเพราะว่าแย่แบบนี้หมายถึงว่าเราไม่มีเราขาดแคลนเราแบกรับเราหนักแต่การแย่แบบ5ถ้วยเนี่ยมันเหมือนกับประมาณว่าคุณได้มานะคะคุณประสบความสำเร็จคุณหยิบจับคุณได้มาแต่คุณจะได้มาไม่ทั้งหมดสมมุติว่าคุณจะต้องได้มา5ถ้วยแต่มันจะมีล้มไปแล้ว3ถ้วยนั่นหมายความว่าคุณจะเหลือเพียงแค่2ถ้วยนะคะหมายถึงว่าทุกขลาภไหมหรือหมายถึงว่าคุณอาจจะได้อะไรมา เพื่อที่จะต้องเสียอะไรไป หรือคุณอาจจะต้องเสียอะไรก่อนถึงจะได้อะไรมานะคะแต่ไม่ต้องห่วงมันเป็นการประสบความสำเร็จแน่นอนอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะต้องมีการติดสินบนมีการจ่ายเงินใต้โต๊ะมีการจ่ายค่าแปะเจี๊ยะจ่ายค่านู่นนี่นั่นอะไรที่มันเยอะ เยอะมากจ่ายมากบางทีอะ ถามว่าเยอะกว่าที่เราจะได้รับมาไหมก็เสียไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ ก็ได้มาเหมือนกันนะคะดังนั้นมันเป็นช่วงที่เหมือนกับเลือกไม่ได้ด้วยค่ะจำเป็นที่จะต้องได้มาจ่ายไปได้มาจ่ายไปนะคะแต่ณสุดท้ายแล้วมันก็จะทำให้คุณสามารถค่อยๆเก็บหอมรอมริบแล้วก็ตั้งตัวได้เมื่อระยะเวลาผ่านไปนะคะ คุณจะได้ความเป็นแนวหน้าเหมือนกันเมื่อกี้ The Star ก็ออกเห็นไหมคะตอนนี้ The Star ก็มาอีกแล้วนะทีนี้เนี่ยพอมันมากลายเป็นช่วงที่แบบอาจจะต้องได้อย่างเสียอย่างมันอาจจะทำให้คุณเครียดนะคะอาจจะทำให้คุณวิตกกังวลคิดเยอะไปนิดนึงนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะอย่าไปเสียดายสิ่งที่เสียไปนะคะให้โฟกัสกับสิ่งที่มีแล้วก็เอาสิ่งที่มีเนี่ยมาทำนะคะให้เกิดประโยชน์สูงสุดถามว่าทำได้ไหมทำได้ค่ะมันจะมีการหมุนเวียนจับจ่ายใช้สอยได้คล่องตัวนะคะแม้จะไม่ลื่นปรูดปราดนะคะไม่โฟลว์มากแต่มันก็ทำให้คุณสามารถขยับเขยื้อนไปได้หายใจหายคลอได้คล่องขึ้นนะคะไม่อัตคัดไม่แบบ เจ็บปวดในหัวใจไม่เหนื่อยหนักไม่ก้มหน้าตลอดเวลานะคะดังนั้นในส่วนของการเงินของชาวธนูช่วงนี้ก็นะคะใจเย็นๆนะคะอย่าลืมนะคะมีคีย์แมนคนสำคัญคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะอาจจะเป็นเจ้านายนะคะหรือว่าอาจจะเป็นญาติที่อาวุโสกว่านะคะไปติดต่อขอความช่วยเหลือหรือว่าขอข้อมูลจากท่านนะคะจะได้นะมาในส่วนของความรัก ความรักของชาวธนูนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะขอ5ใบจ้า Six of Cups คุณได้ Six of Cups 2ใบแล้วนะจำได้ไหม Nine of Cups รอใครอยู่ <laughs> โอ้ ถามความรักก็ตอบความรักเนาะ6เหรียญนะคะ Six of Cups Nine of Cups Two of Cups Six of Pentacles นะคะ Ten of Cups โอ้มาจนได้โอ้ย อ่ะ Two of Swords นะคะ <laughs> ถามว่าทำไมต้อง ก็คือ เลนก็ธนูเหมือนกันนะคะเลนก็ลัคนาอยู่ธนูเลนก็ นะ Six of Cups ค่ะเรื่องเก่าๆคนเก่าๆนะคะคนรักเก่าๆแฟนเก่าไหมอะไรไหมนะคะก็ จะเข้ามาหาหรือเปล่าหรือว่าคุณกำลังคิดถึงเขาใช่ไหมคะนะในส่วนของคนเก่าคนที่อยู่ห่างไกลกันคนที่มีความสัมพันธ์กันอาจจะเป็นในส่วนของ คู่กันมานะคะถ้าสมมติว่าใครที่ยังโสดสนิทและยังไม่เจอใครเลยนะอาจจะเป็นคู่ที่เคยแบบผูกพันกันมานะคะแต่หนไหนปางไหนนะจะได้กลับมาพบกันวิธีการดูว่าใช่หรออะไรอย่างเงี้ยคนนี้เป็นคนที่เราเคยพบเคยเจอก็คือเวลาที่คุณเจอหน้าใครแล้วคุณมีความรู้สึกว่าเอ๊ะหน้าคุ้นๆน่ะเหมือนเคยรู้จักที่ไหนมาก่อนแต่นึกไม่ออกประมาณนั้นนะคะนี่คือ point นะในส่วนของความรักของชาวธนูค่ะ ไพ่ความรักออกมาเยอะมากแล้วก็ออกมาดีด้วยนะคะทั้งในส่วนของ Six of Cups นะคะ Six of Cups เนี่ยจะเป็นในส่วนของความรักครั้งเก่านะคะรักเก่าหรืออาจจะเป็นความรักที่ผ่านไปแล้วนะคะอาจจะวกกลับมานะแต่จะวกกลับมาไหมเนี่ยถามว่ามีเหตุให้วกกลับมาไหมก็คือน่าจะมีแหละเพราะว่าคำว่า9 Cups นะคะ Nine of Cups เนี่ยมันคือความอุดมสมบูรณ์ที่ อุดมไปด้วยการงานการเงินชีวิตแล้วมันขาดไป1ถ้วยนะคะขาดไป1ถ้วยกว่าที่มันจะครบ10อ่ะก็คือเหมือนกำลังรออยู่อ่ะเหมือนตอนนี้ชีวิตก็สุขนะแต่สุขแบบครึ่งครึ่งกลางๆค้างๆคาๆเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็ อาจจะเป็นคน ลันลาเนาะ อาจจะด้วยเป็นผู้ชายที่แบบลันลาด้วยนะคะเป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้ชายไม่เชิงผู้ชายเป็นผู้หญิงก็ได้นะคะ อาจจะเป็นบุคคลดีกว่าเอาง่ายๆเป็นบุคคลที่แบบลันลามีกินมีใช้มีครบมีพร้อมทุกอย่าง โดยที่ไม่รู้ว่า จะต้องไปสรรหาอะไรเหมือนประมาณว่าฉันมีพร้อมอ่ะฉันมีครบทุกอย่างแล้วอ่ะถ้าใครจะเข้ามาเดี๋ยวก็เข้ามาหาฉันเองแหละอะไรประมาณนี้ ถามว่ามีครบทุกอย่างไหมขาดอะไรก็คือขาดความรักนั่นไงประมาณนี้แล้วถามว่าความรักจะเข้ามาไหมก็เหมือนคุณรอคนเก่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยรอเขาเข้ามาเติมเต็มรอเขาเข้ามาให้พร้อมแล้วถามว่าเขาจะเข้ามาไหมก็ดูสิไพ่โชว์มาขนาดเนี้ย ดูป่ะเนี่ย Two of Cups เนี่ยก็ไพ่คู่รักเหมือนกันก็เข้ามาหากันใช่ไหมคะ Six of Pentacles เนี่ย ที่ผ่านมามันอาจจะมีการให้หรือรับไม่เท่ากันแต่คำว่า Six of Pentacles ในสำรับนี้คุณเห็นไหมคะ เขามาเพื่อให้นะคะเขามาเพื่อให้คุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมาเป็นคู่นะคะมาช่วยเหลือมาเพื่อให้นะคะให้อะไรให้เพื่อที่ให้ไอสิ่งที่มันขาดไปอะค่ะ มันจะได้เติมเต็มกลับมาเป็น10ถ้วยนะคะ ดูซิสวยงามน่ารักนะคะเป็นความรักที่ดีที่กำลังจะรอเข้ามานะคะแล้วก็มีผลที่ดีในอนาคตด้วยนะคะแต่ถามว่าทำไมท้ายไพ่อะมันกลับมาเป็น Two of Swords นะ Two of Swords ตีได้2อย่างหนึ่งก็คือมีการปิดกั้นกันไม่คุยกันนะคะอาจจะโมโหโกรธากันนะคะหรือว่าอาจจะมีการพักความสัมพันธ์ไปมันก็เลยกลายเป็นคำว่าคนเก่าไง พักกันห่างหายกันนะคะ ไปในระยะเวลาหนึ่งแล้วอาจจะมีการคิดเยอะอาจจะมีปัญหาอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันอึดอัดขัดข้องในใจอยู่ มันก็เลยทำให้ไม่เคลียร์มันก็เลยยังทำให้ค้างๆคาๆเป็น9ดาบอยู่นะคะเนี่ยจะ10ก็ไม่10สักทีนะคะ แต่ว่ามันก็มีคนพร้อมมาหาพร้อมมาให้นะคะ เห็นไหม เป็นสิ่งอะไรที่คุณจะต้องปลดปล่อยนะคะ อาจจะต้องปลดปล่อยตัวเองนะคะอาจจะต้อง <laughs> ปลดบล็อกก่อนนะคะ ปลดบล็อกให้ได้ก่อนแล้วก็ค่อยปลดปล่อยตัวเองนะคะ หรือไม่ก็ มันเป็นการติดต่อสื่อสารนะคะ ในส่วนของ Two of Swords นะคะ ถ้าเป็นในไพ่ใบอื่นมันก็จะเป็นรูปดาบเนาะ แต่อันนี้มันเป็นเหมือนในไพ่ที่บอกคุณกำลังปิดหูปิดตาปิดกั้นนะคะ ไม่เอาไม่รู้ไม่รับไม่ฟังอะไรอย่างนี้นะเรนไม่เชื่อว่าความรักดีๆแล้วมันจะทำให้คนปิดกั้นนะคะเรนไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้นมีปัญหาอะไรกันไหมแต่ดูจากลักษณะแล้วเหมือนกับ ฉากหน้าทุกอย่างอ่ะมันดูดีดูมีความสุขนะคะ แต่ฉากหลังอ่ะมันกลับกลายเป็นว่าเรารู้สึกระหวาดระแวงนะคะ มีเรื่องอะไรให้รู้สึกว่าระหวาดระแวงคิดเยอะทำเยอะนะคะ ดังนั้นก็หากคุณเป็นเจ้าสาวที่กลัวฝนนะคะ เป็นเจ้าบ่าวที่ ไม่กล้าเผชิญหน้ากับเจ้าสาวนะคะ ให้คุณลองเปิดใจนะคะ ปรับเปลี่ยนนะคะ ปล่อยวางนะ แล้วก็ลองติดต่อสื่อสารกันให้มากขึ้นนะคะไพ่นี้อ่ะและนี่ก็คือทั้งหมดนะคะ ในส่วนของชาว ธนู นะคะ บทสรุปนะ สรุปให้แล้วของชาวธนูนะว่าจะเป็นยังไงนะอ่ะขออีก5ใบแล้วกัน โอ้มีแต่การงาน โอเคค่ะ เดือนธันวาคมนี้ของชาวธนูนะคะ5ไพ่นี้บอกมาว่านะคะ สู้ค่ะ สู้สุดใจนะมีอะไรให้สู้ให้ทำไม่ว่าจะมีสิ่งไหนที่มันเข้ามาแล้วเป็นเล่ห์เป็นเหลี่ยมนะคะ ไม่เป็นโลไม่เป็นพายไม่ต้องห่วงนะคะ คุณจัดการได้เดือนนี้นะคะ ธนูธันวาคมเป็นเดือนของคุณนะคะสำหรับท่านใดที่เกิดเดือนธันวาคมด้วย เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะธันวาเอาอยู่นะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณสร้างนะคะไพ่เกี่ยวกับธาตุไฟนะคะซ้ำขึ้นมาอีกนะคะเมษสิงห์ธนูนะธาตุไฟแล้วก็เดือนธันวาคมด้วย แล้วก็ลัคนาธนูด้วยดังนั้นนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนของคุณนะคะ อยากหยิบอยากจับอยากสร้างอยากทำอะไรประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ สิ่งใดที่มันไม่ดี มันกำลังจะกลับมาดีแล้วค่ะวงล้อแห่งโชคชะตา เริ่มหมุนแล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีกับชาวธนู แล้วพบกันใหม่ปีหน้านะจ๊ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์แล้วก็กดแจ้งเตือนกระดิ่งกิ้งๆนะคะ เวลาลงคลิปใหม่ ทุกคนจะได้มาฟังกันสำหรับวันนี้ Rainy Inspire 19 ลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย